แล้วก็ลงส่วนผสมต่างๆได้เลยครับ น้ำเปล่าแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว แล้วก็จะเป็นซอสหอยนางรม ตามด้วยน้ำส้มสายชู ซอสพริก แล้วก็จะเป็นผงชูรส ไม่ทานไม่ต้องใส่ ตามด้วยผงปรุงรส แล้วก็ใช้ไฟกลางเคี่ยวให้ร้อนให้เดือด พอเดือดแล้วให้ปรับมาเป็นไฟเบา แล้วเคี่ยวต่ออีกประมาณสิบนาที พอได้แล้วเราก็มาลงเป็นพริกป่น ตามด้วยพริกไทยป่น สุดท้ายเลยก็จะเป็นน้ำปลา เพิ่มความนัวความหอมด้วยนะครับ แล้วก็เคี่ยวซ้ำให้รสชาติเข้ากันอีกรอบ เท่านี้ซอสก๋วยเตี๋ยวคลุกอร่อยๆของเราก็ได้แล้วนะครับ